ใครมีสามีจนมั่ง <laughs> ยกมือขึ้น <laughs> SaoRenu <laughs> จนไม่พอเป็นฝรั่งเลยนะคะอ้าวแล้วงานเข้าแล้วนะคะได้ผัวฝรั่งจนนะคะ <laughs> ได้ผัวฝรั่งจนนี่งานเข้าเลยนะคะพี่น้องคะ ได้ได้ ได้ได้สามีจนเมืองบ้านเองนี่ไม่มีใครว่าเลยค่ะ แต่ได้สามีฝรั่งจนเนี่ยโอ้งานเข้าเลยนะคะ <laughs> มีใครงานเข้ามั่งนะคะนี่ค่ะ เขาตั้งแต่ ได้กันมาแล้วก็ตอนนี้ก็งานเข้าเหมือนเดิมค่ะ งานเข้าเหมือนเดิมแต่ก็ <laughs> มันมัน ตอนแรกก็อาจมีข้อเปรียบเทียบนะคะสาวอนุมีข้อเปรียบเทียบระหว่างที่ได้แฟน แฟนจนนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวสาวนูจีเล่าประวัติสาวนูหน่อยเด้อค่ะอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะคะสาวนูจีไม่โกหก พี่น้องรู้ไหมนะคะ สามีจนก็สามสามีรวยสำหรับสาวเรนูนะคะสาวเรนูจีไม่เอาชีวิตของใครมาเปรียบเทียบ พี่น้องรู้ไหม ก่อนที่สาวเรนูจีมาได้แฟนคนปัจจุบันนี่นะคะ มาได้เป็นพ่อของลูกเนี่ยสาวเรนูเคยมี คน คนแรก ไม่ใช่คนแรกพี่น้อง เป็นฝรั่งสวีเดนคนแรก ที่สาวนูเอาสาวนูมาอยู่สวีเดนนะคะ โอ้พี่น้องคะ เมียอยู่เหมือนเดิมค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้มากมายหลายเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคนะคะ พี่น้องบ้านยังรวย พี่น้อง บ้านหลังยังใหญ่นะคะ บ้านหลังยังใหญ่นะคะรถนี่สปอร์ตยังงามนะคะ อืม แต่พี่น้องรู้ไหมว่าสาวเรนูไปอยู่แค่สองเดือน <laughs> bye bye นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ สำหรับที่สาวนูเจอเด้อค่ะ อาหารไทยก็ไม่ให้กินนะคะ เงินก็ไม่ให้ใช้นะคะ เงินก็ไม่ได้ให้ส่งให้พ่อให้แม่นะคะ แล้วอะไรอีก ทำอะไรก็ต้องกินพร้อมกันทำพร้อมกันอาหารไทยนี่ไม่ให้ขึ้นโต๊ะเลยนะคะพี่น้องค่ะ นะคะ แต่ระเบียบทุกอย่างค่ะพี่น้องระเบียบทุกอย่าง เราเองนี่ก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนอกเนาะไม่ค่อยระเบียบนะคะ ชอบทำไร่ทำสวนเนาะ แล้วที่สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาไม่เอาพี่น้องเอง ไม่เอาพ่อแม่เอง ไม่เอาใครทั้งนั้นแต่เอาสาวเรนูนี่โอ้โหสาวนูจะแต่งตัวยังไงกินกินอะไรกินข้าวอาหารไทยก็ไม่ไม่ให้กินนะไม่ให้ซื้อพี่น้องซื้ออยู่แต่ว่า ล้ำล้ำล้ำแหลม แต่สาวนูเป็นคนชอบกินอาหารเราชอบกินชอบกินแล้วก็ชอบกินอาหารไทย นะคะแต่เขาไม่ชอบ ก็เลย แต่สาวเรนูนะพี่น้องคะ เฮ้ย สาวเรนูต้องมากลับมาถามตัวเองแล้วว่า มาอยู่เมืองนอกมาอยู่เพื่ออะไร มาอยู่เพื่อตัวเองหรือมาอยู่เพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่เอง ถามนี่เลยนะคะ สาวเรนูไม่เลือกความสุขสุขสบายของตัวเองนะคะ ที่มาอยู่เมืองนอกก็คือพ่อแม่พี่น้องเอง ไม่เอาพี่น้อง ตัวเองสุขสบายตัวเองแต่งตัวดี ใส่เสื้อผ้าโอ้ยพี่น้องอะรองเท้าส้นสูงไปเมืองไทยนี่พี่น้อง อย่างดี แต่ไม่ให้ แต่ไม่ให้เองเอาพ่อเอาแม่มา โอ้โหสาวเรนูน้ำตาไหล ไปเมืองไทยก็แก้ได้ครั้งเดียว แล้วแกก็เลยบอกว่าตอนที่ไปกันนะคะ พี่น้องคะโอ้ยเรื่องไหนเนี่ยเอาเตอร์อ่ะอ่ะนี่ ไปเมืองไทยก็แค่ครั้งเดียว สาวนูไปอยู่ภูเก็ตหรือพัทยาเนี่ย ก็แกได้สองสามวัน แต่แกอยากอยู่ต่อ แต่สาวนูบอกว่า จิกไปหาพ่อหาแม่ จีไปหาพ่อหาแม่ ฉันอยากไปหาพ่อหาแม่ รู้ไหมแกว่าไงเธอก็ไปสิ ถ้าเธอไปเลิกกัน <laughs> ใช้คำนี้เลยนะคะ ฉันจะหาเมียใหม่นะคะ สาวนูว่าไงรู้ไหม ตามสบาย ผลสุดท้ายแกก็ยอมไปกับสาวนูนะคะ หืม พี่น้อง ก็เลยได้ ก็เลย นี่ได้มาคน คนนี้ คนปัจจุบัน แล้วก็ เออ เออ อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือแกไม่มีลูกมีเต้า แกไม่อยากเอาลูกก็เอง แล้วก็ไม่อยากแต่งงาน คนรวยนะคะ คนมีตังค์นะคะ <laughs> ไม่อะไรทั้งนั้น สาวนุก็บายบายนะคะ ก็เลยมาได้แฟน แกไม่ได้เป็นคน คน คนรวยค่ะ ก็ ก็ฐานะปานกลางนี่แหละ ทำมาหากินนะคะ แต่ว่าสาวนุได้แต่งงาน ได้มีลูกหนึ่งคนก็แกค่ะ สาวนุ สาวนุก็มีลูกคนเดียวค่ะ ก็มีลูกก็แกเนี่ยค่ะ นั่นแหละ ก็แกก็ให้ได้ทุกอย่าง แล้วสาวนุก็เลือกแกเพราะอะไรรู้ไหมคะ พี่น้องคะ สาวนุก็เป็นคนบ้านๆ คนไม่ค่อยอะไรอะค่ะ สาวนุเลือก เลือกแฟนปัจจุบันนี่ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ตามใจเอง อ่ะ ข้อแรกดีกว่า ข้อแรกที่สาวนุเลือกแกเพราะอะไร เลือกพ่อกับแม่สาวเรนู เลือกญาติพี่น้อง อาหารการกิน ไม่เคยห้าม ไม่เคยหวง ไม่เคยอะไร ไม่เพื่อนเพื่อน ไม่เคยห้าม ไม่เคยอะไร ไปไหนมาไหนสะดวกสบาย คือ คือ คือตามใจทุกอย่าง คือ คือ คือเขาไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ตามที่เราต้องการ แต่ว่าไม่เคยทำให้สาวเรนูทุกข์ใจ แล้ว แล้ว แล้วครอบครัวสาวเรนูก็รักแกทุกคนนะคะ เนี่ย เอิ่ม ก็เลยมาคิดคิดคิดกันว่าทำไมคนเราเอ่อได้สามีจน จนแล้วเป็นฝรั่งเนี่ย <laughs> เขาว่าไม่ดีนะคะ แต่สาวนุขอเถียงนะคะ สาวนุขอเถียงว่า ได้สามีจนฝรั่งอะ จนจนฝรั่งก็ฐานะก็ก็เขาก็พอมีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่า แต่ว่าสาวนุก็ไม่ได้ไปดูถูกจนบ้านเองนะคะ แต่สาวนุเปรียบเทียบว่า ถึงที่จนบ้านเขา แต่เขาก็แฟนแฟนสาวนุก็เปิดอู่เปิดรถก็พออยู่พอกินนะคะ แต่สำหรับที่นี่คือคนบ้านเองเขาชอบคิดว่า คือมาอยู่ต่างประเทศคือแบบต้องรวยต้องแบบโอ้โหอะไรเงี้ยนะคะ แต่แต่สาวนุก็ไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบกันอย่างนั้นนะคะ พี่น้องคะปัจจัยหลักๆเนี่ย คือมันมันอยู่ตรงที่ว่า อยู่แล้วคุณมีความสุขไหมนะคะ จนรวยนะพี่น้องคะอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันมากนะคะ พี่น้องคะจนจนรวยเนี่ยค่ะ คุณอยู่แล้วคุณมีความสุขไหมนะคะ สบายใจไหมทำนู่นทำนี่ได้ไหม อยากไปไหนมาไหนได้ไหม อยากแต่งตัวยังไง แต่งตัวได้ไหม อยากทำสวนทำไรทำได้ไหม อยากไปหาเพื่อนไปได้ไหม อยากไปสังสรรค์อยากไปดื่มไปได้ไหมคะ ถามแค่นี้แหละ แล้วเอาพ่อเอาแม่เอาญาติพี่น้องเองไหม เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุด จนรวยนะคะตอนนู้อยากถามว่าเอาพ่อเอาแม่เองไหม เอาพี่น้องเองไหมนะคะ แล้วแล้วเขาบังคับเองไหมนะคะ รวยจนไม่สำคัญนะคะ พี่น้องคะอยู่แล้วมีความสุขไหมคะนะคะ สาวนุอยู่กับแฟนเนี่ย แฟนก็ไม่ใช่เป็นคนรวย ก็พัฒนาปานกลางค่ะ อยู่แล้วสาวนุมีความสุข สาวนุอยากทำคลิปกี่โมงกี่ยาม อยากนอนกี่โมงกี่ยามก็ไม่เคยบังคับ ไม่เคยอะไร อยากไปไหนอยากทำอะไรนะคะ คือไม่ได้มาบังคับอะไร ไม่นี่ อยากกินอะไร อาหารการกิน อาหารที่ล้างจานไม่ล้างจานก็แล้วแต่ค่ะแกไม่เคยบังคับอะไรทั้งนั้นค่ะ แต่สารนูบังคับแก <laughs> นะคะ อันนี้เรื่องจริง โอ้ยง่ายโพดนะคะ ง่ายโพด <laughs> เข้าใจภาษาโคราชใช่ไหมคะว่าง่ายโพด จริง ๆ นะคะ พี่น้องค่ะนะคะ จนรวยไม่ไม่ไม่ว่ากันค่ะ ก็ขอให้คุณมีความสุขแล้วก็ให้ ให้เรามีความสุขอะค่ะ อยู่แล้วมีความสุขก็มีทุกข์มั่งก็ธรรมดาค่ะ แต่ว่าก็ ก็ให้เขาเรียกอะไรอะคะ ส่วนใหญ่คนรวยเขาเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นค่ะพี่น้อง เขาเขาคิดว่ากูรวยนะคะ กูรวย <laughs> กูอยากสั่งอะไรมึงก็ต้องมึงก็ต้องทำตามนะ อย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เอาค่ะ เอาแค่นี้นะคะ เอาแค่นี้สั้นๆนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ขอให้มีความสุขให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ <laughs> เอาแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ